โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Games Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมา นี่คือบ้านของไคลัสครับผม โอ้โห จริงดิ อืม นี่คือบ้านที่ฉันเคยอยู่นะเมื่อก่อนนะเนี่ยนะเอ้ยตอน ฉันนึกว่ามันจะ กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วซะอีก อืม อืม อ่าฮะ นี่คือนะพี่ ศิษย์พี่เนาะนี่พูดนะ It was here that อ๋อก็คือศิษย์พี่ของเขากับเขาอยู่ที่นี่ด้วยกันเออ อ่าฮะคือมันผ่านมาแบบ คือตอนนั้นกับตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่ากาลเวลามันช่างเนิ่นนานเหลือเกินครับผมเฮ้ยมีของอยู่ด้วย อืมมีของอยู่ตรงนั้นด้วยละ มันคืออะไรวะ อ๋อหมายถึงไอ้เนี่ยเหรออะไรล่ะเนี่ย มันคืออะไรครับผม อ้าวบอมเหรอ But how does come เออระเบิดแล้วมันมาทำอะไรที่เนี่ย อ่าฮะ ก็คือเหมือนก็มันไม่ได้ตก <coughs> มันไม่ได้ตกจากคนโดยบังเอิญนะดูเหมือนว่าจะมีคนเอามาตั้งไว้นะเนี่ย อืม เออแล้วใครทำอย่างนั้นล่ะ เออ perhaps this lady มิกิ ฮิมิกะเหรอหรือว่าเป็นท่านหญิงฮิมิกะมาวางไว้ เออเพื่อนเก่าของนายหรือเปล่าไคลัส อืม โอ้โห This mirror for me อ๋อ กระจกนี่ของสำหรับฉันเหรอเออ โอ้โอ้โหไอ้เจ้าเวิร์นหล่อขนาดนี้เลยเหรอ แวนวอนราวชื่ออะไรไม่รู้ละอืมถูกต้องแล้วครับผม เออ อ่าฮะก็คืออยากให้คุณใช้กระจกนี้เพื่อส่องความเอ้ยส่องดูความ ความงดงามแห่งของจิตใจของคุณประมาณนั้นนะครับผมเนี่ย kindness อืม Reflection while thinking of you อ่ะฮะ อือหือโอ้มันทำเองเหรอเนี่ย คือทำกระจกนี้ขึ้นมาเองครับผม คือทำกระจกนี้แล้วก็คิดไปคิดถึงไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปด้วยครับผม อืม มันเลยเขาเลยพยายามทำให้มันใสสะอาดที่สุดครับผม อืม ขอบใจมากนะครับผม โอ้มันสวยมากเลยอะแถมยังแบบว่าวิงวิงวังวังด้วยนะเนี่ย อืม ก็มีอะไรผิดพลาดเหรอเออเกิดอะไรขึ้น อืม ไม่มีอะไร อะไรอะ เฮ้ย มันต้องมีอะไรแน่นอน เออจู่ๆคุณก็หน้าขาว หน้าขาวเหมือนเห็นผีเลย เออ เกิดอะไรขึ้น อ่า โอ้ เฮ้ย เอ้า เป็น fortune teller เหรอ คืออันนี้มัน เออเวิร์นบอกว่า เฮ้ย เมื่อกี้คุณเห็นอนาคตใช่ไหม อืม คุณเห็นอะไร อย่าห่วงไปเลย there was always more than one possible ก็คือมัน อนาคตมันเปลี่ยนได้เนาะเออ and miss before อ่ะฮะ แต่ว่าอ่าฮะ อ่า อ่าฮะก็คืออันนี้บอกว่า ก็รู้อยู่หรอกว่ามันอนาคตมันไม่แน่นอนแต่ว่าการที่จะเก็บไว้ในตัวของตัวเองนี่มันจะอึดอัดเอาซะเปล่าๆนะเดี๋ยวจะระเบิดเอาได้เออน่าจะบอกให้คนอื่นรู้มั่งนะ อืม someday you will เออ โอ้ยจริงนี่ เออฮะ อาเจนี่บอกว่า นายเนี่ยสักวันหนึ่งนายจะทรยศไคลัสทิ้งประเทศนี้ไปแล้วก็ออกไปจากที่นี่ ฮะ อุ้ยอึ้ง อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมพูดงั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮือ ฉันเนี่ยนะทรยศไคลัสแล้วก็ทอดทิ้งประเทศนี้ไป เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกฮือ อืมสัญญาเลยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดครับผมแหมสัญญาไปเถอะ ควานทองเลยไหมล่ะตายแล้วนี่ <coughs> โอ้โห หัวเราะเมื่อกี้ผมกลืนน้ำลายผิดจังหวะเรียบร้อยเลย I will follow in my heart my master footstep and Protect อ่า and protect you อ่า แม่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  ฉันจะทำตามไอ้นี่ ทำตามเยี่ยงอย่าง master หรือท่านอาจารย์เนาะปกป้องประเทศนี้และจะปกป้องเธอด้วย แน่ใจได้เลย อืม ฉันรู้ but even so the way I feel about you I always kept it อ้าว ก็เข้าใจอยู่หรอกนะ แต่ว่าความรู้สึกของฉันที่มีให้นายน่ะ ฉันเก็บมันไว้เป็นความลับมาโดยตลอดหืม Even I can see what happened อ๋อแม้แต่กระทั่งฉันยังมองไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น A great change of some kind of เอ้ย some kind is coming อ๋อมีบางอะไรบางอย่างไม่รู้ครับ จะเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงกำลังมาอยู่นะ Everything seem to be melting away อ่าฮะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเห็นเหมือนกับว่าจะละลายครับผม กลายเป็น หมอกควัน ก็คือมองไม่เห็นนั่นแหละ นี่หรือไคลัส นี่คือไคลัสหรือเปล่า อืม เอ้ย you two <laughs> เอ้ยทั้งสองคนน่ะเลิฟเบิร์ดนั่นน่ะเอ้ย ทำอะไรกันอยู่บนนั้นฮะ อืม อืม Cooking the dirty fall to you today huh อ่าฮะ Don't tell me you forget ก็คือ วันนี้นายเป็นเวรทำอาหารเป็นของนายนะ อย่าบอกนะว่าลืม ก็ได้ไคลัสจริงๆด้วย <laughs> ก็รู้แล้วน่าฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ ประมาณนั้นแหละครับผม เออ ฉันต้องไปแล้วแหละ เลิกห่วงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นสักที โอเคไหมเออ ประมาณนั้นแหละนะ โอเค อ่าฮะ ได้เลย I'm overthinking this อ่าฮะ I understand อ่าฮะ ก็คือ เธอบอกว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยเธออาจจะคิดไปเองก็ได้ครับผมคิดมากไปเองอะไรประมาณนี้ อืม Where are you people and then who are you people เออเฮ้ย พวกนายเป็นใครกันฮะ แล้วมาทำอะไรที่นี่ ใครพูดครับผม ใครพูด เออ some guy โอ้โห ชื่อสุดยอดมาก ใครก็ไม่รู้ประมาณนั้นเลย ผู้ชายคนหนึ่ง นี่คือชื่อเขาครับผม ผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> I heard your voice carrying อ๋อก็คือได้ยินเสียงเราครับผมจากในนี้แล้วแบบดังมากครับผมทำให้เขาโมโห เออไม่ใช่ไม่ใช่ทำให้เขาเออนี่เป็นห่วงก็เลยเข้ามาดูครับผม อืม เออก็คือบ้านนี้ถูกทิ้งไว้นะไม่มีใครอยู่ที่นี่มันเป็น10 ปีแล้ว อืม แล้วนี่ก็ นี่ไงอันนี้ก็บอกว่าเออเคยมีนักดาบเออที่อยู่ในโรงเรียนสองคน เรียนดาบอะนะอยู่ที่นี่สองคนอ่า They both left the place suddenly in the big commotion อ่ะฮะก็คือจู่ๆก็ ทิ้งที่นี่ไปครับอย่าง กระตกกระตากเหรอ commotion อ่ะ in a big commotion สงสัยทะเลาะกัน แล้วก็ทิ้งหมู่บ้านนี้ไปทั้งคู่ประมาณนั้นครับผม some kind of disagreement นี่ไง นี่ไงคือทะเลาะกันเรื่องใครได้ไอ้นี่เป็นผู้สืบทอด นั่นแหละก็อย่างเรื่องที่เรารู้มาของไคลัสเนาะ พี่ชายเอ้ยศิษย์พี่ก็อิจฉาเนาะเออ รู้ศิษย์น้องได้สืบทอด ไอ้นี่ วิชาดาบต่อไปประมาณนั้นแต่ตัวเองอด I was a child friend of their อ่าฮะ อ้าวไอหมอนี่เป็นเพื่อนของไคลัสเว้ย อืม อ่าฮะก็คือไม่รู้ว่าพวกนั้นไปไหนแล้วแล้วพวกนั้นไปทำอะไรที่นี่ เออ เออแล้วฉันก็หวังว่าทั้งสองคนจะไม่เป็นอะไร อ่า เอาไม่ใช่ดิผมน่าจะแปลผิด อ๋อใช่ใช่ ก็คือไม่รู้ว่าพวกนั้นไปที่ไหนแล้วก็เขาทำอะไรกันอยู่ครับผมไม่ใช่พวกเรามาทำอะไรที่นี่ผมอ่านเร็วไปหน่อย อืมนั่นแหละ Well, I suggest if you want lot you lot <laughs> want to around here how there is no ก็คือแต่ถ้าเกิดพวกนายนะอยากจะเดินอยากจะสำรวจในบ้าน นี่แล้วก็ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะประมาณนั้นแหละ You came all the way to after all นายมาสักไกลเลยรู้ได้ไงว่าเรามาไกลวะ เออมาถึงที่นี่ why don't you have a look around เออทำไมถึงไม่ไปดู ไอ้นี่นะเออดูตุ๊กตานั่นนะตุ๊กตาที่ใส่ถูกใส่วิญญาณไว้นะเออแล้วก็นะสถานที่อื่นๆประมาณนั้นแหละอืม เออเอ้า คือมาทำไม คือต้องการที่จะมาบอกว่าเออนี่นะจำไอ้นี่ได้ไหม จำเรื่องของไคลัสได้ไหมอะไรประมาณนี้เออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเออคือประวัติของที่นี่นี่เองครับผม อย่างนี้นี่เองแต่ขอโทษจำได้ว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค let's see I see let us take the bomb and attempt to เออก็คืออ่ะเอาหูเข้าใจแล้วเอาระเบิดนี่ไปแล้วไปหาท่านหญิง ไอเนี่ย ไปที่บ้านของไอ้เจนี่กันดีกว่าอืม อืม มันคงเป็นอะไรที่ไม่ดีถ้าเกิดเขาไม่โผล่หัวไปทักทายหน่อยอะเนาะ ทั้งที่กลับมาแล้วแต่กลับไม่ไปทักทายเพื่อนเก่า นิสัยไม่ดี <laughs> เอ้ยไคลัส you used to know that guy don't you นี่ไงนี่ไงเอโดบอกเฮ้ย เอิมนายรู้จักไอ้หมอนั่นใช่ไหม ทำไมถึงไม่คุยกับเขาล่ะเออ ไม่ bring you a joy เออใช่ใช่ใช่ลิกาบอกมันอาจจะเป็นว่าเป็นความสุขก็ได้นะ ได้เจอเพื่อนเก่า ไม่ได้เจอกันมาตั้งเป็น10 ปีประมาณนี้ In spring of ten ก็คือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากมายนะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เออ ฉันน่ะไม่ใช่ไคลัสคนเดิมอีกต่อไปแล้วฉันเป็นกบไปแล้วเว้ยเอาไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ที่ไคลัสบอกเออ I once was sleep ก็คือน่ะควรที่จะทิ้งไว้เป็นอย่างนี้แต่กลับจะไปบอกไอ้เจ้าไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะเนี่ยนะอืม I see what you mean นะฮะโอเคก็เข้าใจอยู่หรอกนะอืมแล้วไปอย่างนั้นไปบ้านของอาเจ อ่าฮิมิฮิมิกะกันดีกว่าอืม เพลงที่นี่ก็เพราะดีนะเนี่ย <coughs> บ้านของอาเจฮิมิกะอยู่ไหนครับผม อ๋ออยู่นี่ ผมไม่ได้มาสำรวจตรงนี้ด้วยเซไม่เกินไม่มีอะไรเนาะ เธอเป็นใครกันครับผม อืม ก็โตด้วยนะอาเจฮิเมกะอยู่บ้านนะเปล่าครับผม เออนายเป็นใครอะ เออเป็นเพียงผมเป็นเพียงแค่นี่ครับผมนักผจญภัยจากฝั่งตะวันตกเออ เราเจอระเบิดอะเออแล้วผมพวกเราคิดว่าน่าจะเป็นของอาเจฮิเมกะครับผมอืม เออเราเจอระเบิดจากไอเนี่ยบ้านของ บ้านของไคลัสอะนะเออ อืม อ่าเราเอาระเบิดมาคืนอะเออ เออใจดีจังเลยนะขอบใจมากนะครับผมเออ yes แล้วผม อ่าใช่ระเบิดที่นายถืออยู่น่าจะเป็นของท่านของอาเจฮิฮิมิกะนั่นแหละนะ Now that you mention it I heard something about them แต่ว่าไปพอนายพูดมานี้ฉันก็จำได้ว่าเออฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนนะ Really dear friend of ก็คือตอนที่อาเจฮิเมกะยังสาวๆอยู่ครับผม อาเจเขาเป็นเพื่อนรักของทั้งสองคนนี้ฮะ ก็ของศิษย์พี่ของไคลัสแล้วก็ไคลัสเนาะ <coughs> อืม เออ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อไหร่ที่อาเจ๊แกทิ้งระเบิดเอาไว้ แล้วก็นะ ก็ไม่รู้ว่าเจ๊แกคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะ เออ and I don't เออได้เลย connect you all have แล้วก็ฉันก็ไม่รู้ด้วยนะว่าพวกนายสองเอ้ยพวกนายเนี่ย เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอาเจฮิมิกะทิ้งระเบิดนี้ไว้ที่นั่นโดยตั้งใจแล้วก็ then I think the bomb is linked to connect <coughs> นั่นแสดงว่า เออระเบิดเนี่ยมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรระหว่างพวกนายกับเธอแน่นอน โอ้โห ฉลาดโคตรๆอ่ะ จริงเด็ อืมโอ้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 อย่างนี้นี่เองใช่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 ก็คือไออาเจเนี่ยแกเห็นอนาคตได้ใช่ไหม อืมนี่ก็เลยเชื่อมโยงกันครับผมว่าเออทำไมถึงคิดว่าระเบิดนี่เชื่อมโยงระหว่างเรากับเจฮิเมกะด้วยกันนะฮะ อืม นี่ไคลัสก็บอกเฮ้ย สิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างพวกเรากับอาเจฮิเมกะเหรอ ถูกต้องแล้วโอ้โอ้ I'm sorry อ๋อนี่ชื่อทาซิล อืม I should have said earlier I'm Tasil อะฮะ I'm a student the way of the magic under อ๋อก็คือเป็นลูกศิษย์ของอาเจฮิเมกะแล้วนะ That is to say I was but now lady has vanished เอ้าหายไปแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้ เรียบร้อยเลย อืม I have been left อ๋อ ก็คือตอนนี้หน้าที่ทั้งหมดของอาเจฮิมิกะตกอยู่ที่ไอหมอนี่ครับผม อืม เดี๋ยวนะ เธอหายไปเหรอ หมายความว่าไง เธอหายไป อืม อ่านายไม่รู้จริงๆเหรอว่าเธอไปไหน <coughs> ไอ้นี่มันเป็นผู้ชายผู้หญิงวะ ผู้หญิงปะ What strange hope happening ฮะ เออ มันมีอะไรบางอย่างผิดแปลกแตกต่างไปนะตกเอ้ยไม่ใช่ในดินแดนแห่งนี้เนี่ย อืม ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่านายพูดถูกเลยล่ะว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆ เกิดขึ้นกับที่นี่ Have you already heard the tale of weird going on Dragon God Swamp เหรอ Or the vanish of the Iwato Island เฮ้ย ฮะ อย่าบอกนะไออีวาโต Island นี่คือ <coughs> ก็คือที่อยู่ของไอเนี่ยเทพธิดาแห่งกาลเวลา ไม่รู้นะ เดาเดาเดา แต่คืออันนี้ครับผม นายได้ยินเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับ บึงแล้วกันนะ บึงของเทพเจ้ามังกร แล้วก็ เกาะอีวาโตะหายไปอะไรประมาณนี้ Rumors have even reached my ear that our usual has gone แล้วก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับว่า ผู้พิทักษ์ป่าทาซานไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้พิทักษ์ป่าของเราเจ้านกฮูกตัวนั้นอ่ะ เอออันนี้บ้าคลั่งด้วยนะ เออ อืม Make the forest อ่าฮะ but it is often been seen in the Dragon King Swamp of the อ๋อ ก็คือป่าที่เราผ่านมามันเป็นเขตของไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่า ช่วงหลังๆมันเนี่ย ไปเจอมันที่ บึงกษัตริย์มังกรครับผมเออ The Secret Beast is in the Dragon God Swamp เนี่ยมันเอายังไงกันแน่ Dragon God Swamp หรือ Dragon King Swamp กันแน่ฮะ อืมแต่นี่ก็บอก เฮ้ย แน่ใจนะว่ามันไปอยู่ที่บึงนั่นน่ะ เออ <coughs> นั่นหมายความว่าไอ้ที่น่า <coughs> อะไรวะเนี่ย โทษครับผม <coughs> เสลดเต็มคอเลย กันเฟนเน่บอก แสดงว่าอาเทนาก็ต้องอยู่ที่นั่นสินะ อืม เอลโด อืม alright ไป อย่างนั้นก็นี่ไง เอาไงกันแน่ Dragon God Swamp หรือ Dragon King Swamp ครับผม อืม ไปอย่างนั้นเราก็ต้องไปที่ Dragon God Swamp เนี่ยนะบึงมังกร เทพเจ้ามังกร เออสงสัยได้ตามหา ลูกแก้วมังกรทั้ง 7 จะได้เรียกเทพเจ้ามังกรออกมาได้ ไม่ใช่ดราก้อนบอล <laughs> Somehow I have a feeling we might find a key ฉันคิดว่า พอเราไปถึงที่นั่นเราอาจจะ รู้ว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม อืม Do you mean that we would be a girl <coughs> อ่าก็คือนะพอไปที่นู่นแล้วแล้วก็นะ คือพอจะแก้ไขปัญหาให้ที่นี่ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็บอกเออสุดยอดมากครับผมขอบใจมากถ้าเกิดทำอย่างนั้นได้เราจะเป็นหนี้บุญคุณของพวกคุณเลยทีเดียว อืม ตา เออผมลืมบอกไปครับผมไอ้นี่ ถ้าเกิดใครที่เล่นมาถึงจุดนี้ก็น่าจะไอ้นี่นะน่าจะรู้เกี่ยวกับไอ้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ไง นี่เนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอาเป็นเอาเป็นแค่ map หรอกเหรอเอาโถเอ้ย ก็คือไอเนี่ยครับผมไอพอไอ dungeon ระดับ hard อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าไออันที่มันแบบว่ามี monster ที่ shiny อยู่อะ มี monster เรืองแสงอยู่อะนะเออนั่นอะไอ map พวกนั้นนะครับผมสามารถออกเกมใหม่ได้นะสมมุติว่าไอ้ monster พวกนั้นมันหนีใช่ไหมบางทีมันหนีอ่ะเออ คุณสามารถไอ้นี่ออกเกม ออกเกมเลยนะแล้วเข้ามาใหม่แล้วก็ตามหามันใหม่ได้นะครับผมมันเป็นแบบว่ามันเป็น random อ่ะ บางทีมันก็โผล่มาบางทีมันก็ไม่โผล่มา เออผมเพิ่งรู้ ตอนที่แบบว่าวิ่งอุ้ยน่ารักว่ะ ตอนที่วิ่งไอเนี่ยquest ของมิยูอ่ะแล้วแบบว่าเจอ monster เรืองแสงใช่ไหมแล้วมันหนีผมอ่ะโอ้ผมแบบ เฮ้ยถ้าเกิดลองออกแล้วเข้าใหม่ล่ะเป็นไงเออแล้วผมก็ลองออกแล้วเข้าใหม่เว้ยแล้วมันก็ ไอ้ monster เรืองแสงนั้นมันก็ไม่โผล่มาเว้ย แสดงว่าไอเนี่ยมันไม่ fix เออ map มันไม่ fix ว่ามี monster เรืองแสง กี่ตัวหรือเปล่า ผมเลยแบบว่าเฮ้ยอ้าว อย่างนี้ ผมเลยแบบว่าเที่ยวเข้าเข้าออกออกครับผมเข้าเข้าออกออกงั้นแหละแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง monster เรืองแสงโผล่มาครับผม เออแต่ว่า มันก็หนีผมไปอยู่ดีแล้วผมก็ไม่มีเวลามากนักที่จะแบบว่านั่งเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าใจอะเออ โอ้นี่ก็น่ารักนะเนี่ย แต่ มีไอเหมียวอีกตัวหนึ่งแต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้ไปตรงนู้น โอ้โหนี่คือ Dragon God Swarm ครับผมเรา warp มาที่นี่ได้แล้ว อะไรวะ โหเสียงคุยมาเพราะใช่ นะบวกกันหน่อย โอ๊ยไม่ resist เหรอ โอเคไม่ resist เวทโอเคเยี่ยมยอด ปุ๊บสั้นหนึ่งดอก เจ็บไม่น่าหนัก ฮิวซะหน่อย ไม่เข้าเว้ย เดาถูกครับผม ยังไม่เจอ อะไรวะมันจะลึกไปไหนเนี่ย ลึกไปนะ อู้ ไอ้ monster ตัว ไอ้สองตัวนี้ ไอ้ที่หัวมังกรเนี่ยโอ้โหพอเปลี่ยนเป็นรูปหัวมังกรแล้วดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยฮะ ดีกว่าเป็นพวกตัวหนอนเนาะ แบบเจอพวกตัวหนอนแล้วแบบ นี่คือยัง Strange Glow Bird here ก็คือเนี่ย มีนกเรืองแสงแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยว เอา ตลกแล้ว เอาแล้วไปไงอะ ไอ้ที่เปิดเมื่อกี้มันอยู่ไหนเนี่ย จะว่าไปหน้ามันก็เหมือนหมาอยู่นะเนี่ย ไปไงวะน่ะ มันเปิดทางตรงไหนวะน่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงไหนมันทางไปทางไหนเป็นทางไหนโอ้ย ตลกแล้ว อ้าวเอาเนี่ยเหรอเปิดตรงนี้เหรอ อ๋อ ก็ แค่นี้เลย ไม่มีอะไรละ แค่เนี้ย โอเค โอเคครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมมาไอ้นี่ดีกว่า มาตรวจสอบที่นี่ก่อนเนาะ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปเจอตรงบอสเลยหรือไม่ก็เจอตรงไอเนี่ย quest เลยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสนะน่าจะตีบอสนี่แหละ โอเคนะครับแล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ